เฮ้ย ก็ว่าจะทำมาตั้งแต่เปิดแล้วแต่ว่าก็ขี้เกียจเหมือนเดิม สำหรับ Roblox บนเครื่อง PlayStation โฟร์ นั้นก็เป็นเกมที่ผมให้มากๆ ให้พอๆกับ Honkai Star Rail บน พี เอส ห้า เลย แต่ก็ตามนั้นแหละครับ คือมันลงได้แค่ พี เอส ห้า ไม่แน่ปีหน้าอาจจะลง พี เอส สี่ ก็ได้ โอเคฟังมามากพอแล้ว มาเริ่มเลยครับ เกมแรกก็คือ Snow Day ของ Snowblow เกมนี้นั้นจะเป็นการปาลูกหิมะใส่กัน ซึ่งคุณอาจจะต้องเล็งเองนะ มันไม่มี เอ็ม เอส ให้ ไอสัตว์กวนตีนอยู่ได้สำหรับ performance ก็ถือว่าดีมากครับ แต่ว่าพวกคุณน่าจะดูไม่ออกเพราะว่า Capture Card ผมกาก สรุปคือผ่านครับ Molten Materium Beta ของ No Sight เกมนี้เป็นเวอร์ชันอัปเกรดของเวอร์ชัน Alpha ที่ทำโดย Ender หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า คือในตอนนั้นปี สองพันยี่สิบ Blood โฟร์ หรือ Molten Materium Alpha แต่ว่าเป็นเกมโหดยอดฮิตที่มาก่อนการ ก่อนที่จะมีเกมอื่นๆตามมาอย่างเช่น Combat Warrior หรือ Zoo พูดถึงเกมนี้ผมไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก เอาง่ายก็คือมันเป็นเกมจับอาวุธไล่ตีกัน ส่วน Performance ก็ดีมากเหมือนกันครับ หกสิบ เฟรม ผ่าน พูดถึงเกมต่อไปก็คือ Combat Warriors ของ Play Combat Warriors เกมนี้นั่นก็เป็น Molten Materium Beta แบบอัปเกรดชัดๆเลย เพราะว่ามีการควบคุมที่หลากหลายกว่า แถมมีท่า Finish ด้วย อ่ะ มีการรักษาตัวเองด้วย แต่ว่า Performance ก็น่าจะ สามสิบ เฟรมมั้ง ผ่านครับ เอาเกมคนไทยบ้างครับ กับจุดพักใจของเต้ตัง อ่านถูกไหมเนี่ย ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่เป็นเกม Hangout เฉยๆ ถ้าเกิดว่าไม่มีไมค์นี่ก็คือน่าเบื่อมาก จนถึงตอนนี้ Roblox ก็ยังไม่รองรับระบบแชทบนเครื่อง PlayStation ด้วย ทำอะไรเนี่ย โอ้ โมเดลนี้น่าสนใจดีฮะ เอ้ย มีโมด้วย ทำอะไรเนี่ย ยังจะทำอีกเนาะ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ มีแมวอยู่ข้างในด้วย อืม เหมือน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  พี่เกณฑ์คือใครวะ คนเนี้ยเหรอพี่เกณฑ์
พี่พอไหว เฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีขอถามอีกทียังไม่มีผัวใช่ไหม ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม
ล้อเล่นครับ ไม่ผ่านครับ เอาเกมภาพสวยกันบ้างครับกับ Summer Forest ของ Tyler ทู ทำไมแสงเงามันตามตัวตลอดเลยวะเนี่ย โอเคดีขึ้น frame rate ก็คือร่วงครับ หลังจากที่ปรับกราฟิกสุดแล้ว แต่ว่าต่อมานี่ก็ไม่รู้ว่าพื้นที่มันโล่งหรือว่าแสงเงามันโหลดเสร็จแล้ว frame rate กลับลื่นเฉยเลย สรุปคือผ่านครับ เอาเกมน่ารักน่ารักครับกับ Microwave Dinner เกมนี้จะคล้ายๆกับ Super Mario หกสิบสี่ แต่เปลี่ยนจากการเก็บดาวเป็นเก็บไก่ ส่วน Performance นี่ ถึงขนาดปรับต่ำสุดแล้วนะเนี่ย frame rate ก็ยังไม่ดีขึ้นเลย เมื่อเกมแบบนี้เล่นด้วย frame rate ที่ไม่ดี สรุปคือไม่ผ่านครับ ต่อมานี่ผมอาจจะมาพูดถึงเกมฟิสิกส์กันบ้างนะครับ เพราะว่าเกมเนี้ยแบบมันกินเครื่องเยอะกว่าเกมแนวอื่นอีก โดยเกมที่จะมาพูดถึงก็คือ Destruction Physics ของ Greeno Wen Lion Gen อ่านถูกไหมเนี่ย เกมนี้มีต้นแบบมาจาก Teardown ซึ่งเป็นเกมทำลายล้างที่เพิ่งวางจำหน่ายบน พี เอส ห้า และ Xbox Series เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เอง สำหรับเกมนี้จะให้เราอะทำลายสิ่งปลูกสร้างทั้งหมด แต่ว่าจะมีเวลาจำกัดอยู่ที่ สิบ นาที เรื่อง performance ก็ถือว่ารันได้ดีมากเลยครับ อยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ เฟรม แต่บางครั้งก็ หกสิบ เฟรมบ้าง แต่ปัญหาของมันก็คือ ping เล่นเซิร์ฟเวอร์รวม ping ร้อย สองร้อย สามร้อย ของมัน คือมันไม่เสถียรเลย แต่ว่ามันมีเซิร์ฟส่วนตัวอยู่ ping ของเซิร์ฟส่วนตัวก็ถือว่าดีมากครับ ต่ำสุดอยู่ที่ หกสิบ มากสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ และที่สำคัญก็คือว่าไอ้ตกใจหมดไอ้สัตว์ ผ่านครับ จริงๆนี่ผมอยากจะเอาสักสิบเกมนะเนี่ย แต่ว่าผมก็นึกอะไรไม่ออกแล้วอะ Arsenal ที่เคยอยากที่จะพูดถึงนี่ แต่ว่าผมมาเล่นเกม Shooting Multiplayer ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ แล้วบางเกมเออไม่ ส่วนใหญ่เลยมั้ง มันไม่สามารถรองรับกับเครื่อง PlayStation โฟร์ ได้ เอาเป็นว่าผมมาแถมให้อีกเกมหนึ่งแล้วกันกับ เอ ไอ Outfit Creator ของ Opart เอ ไอ ก็ตอนนี้อยู่กับหน้าเกมแล้ว ที่ผมอัดอยู่นี่ก็คือ PlayStation โฟร์ จริงๆ โอเค มาลอง มาลองดูกันว่า เอ ไอ เนี่ยจะ generate สิ่งที่ผมพิมพ์ออกมาได้ยังไง วิธีการพิมพ์นะครับก็คือบนเครื่อง พี เอส สี่ นะ จะเป็นการกด D-pad เอ้ย ไม่ดิ กด Touchpad แล้วจากนั้นก็ไปได้เลย โอเค สิ่งที่ผมอยากจะ อยากจะ search เลยก็คืออ่าลอง search คำว่า furry ดูสิ แล้วก็กด generate โอ้สีชมพูอ่าที่นี่ก็สีดำแล้ว แต่ว่าขามันเป็นสีชมพู แล้วก็ขนอกมันเป็นสีรุ้ง มันเป็นเกย์แน่นอน ไอเช่นนี่มันเป็นทหาร แต่ว่าใส่ชุดสีชมพู ไอเช่นนี่มันจริง มันเป็นจิ้งจอกเก้าหาง แต่ว่าทำไมมันถึงต้องมีหน้าด้วยวะ นี่ นี่หน้ามันยืดแล้วเนี่ย แล้วก็มีกระเป๋าของ มีกระเป๋าชินามอนโร และก็กลับไปเป็น furry สีชมพูเหมือนเดิม โอเค ต่อไปผมอาจจะเอา VTuber บ้าง โอเค ขอเริ่มจาก VTuber ที่ผมชอบที่สุดเลยแล้วกัน เอ้ยไม่ดิไม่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 เอาดีกว่า ก่อนที่จะมาถึง VTuber ผมขอ search นี่ก่อน มิสเตอร์ Beast มาดูกันว่า มิสเตอร์ Beast จะเป็นยังไง นี่ มิสเตอร์ Beast ไม่มีหน้า มีแต่หมวก อืม มีอะไรสักอย่าง เป็นเงิน เป็นเงินอยู่รอบตัว เสื้อ มิสเตอร์ Beast แล้วก็กางเกงอืมกางเกงแล้วมีหน้าจิมมี่มันทำเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วหน้ามัน หน้ามันมีไว้ทำไมเนี่ยฮะ แล้วแล้วก็มีผมด้วย โอเคช่างมัน กดอีกรอบ <gasps> มิสเตอร์ Beast Gamer Controller สามจุดศูนย์ โอเคเว้ยโอเคครับ จบจาก มิสเตอร์ Beast ก็ไป VTuber VTuber เริ่มจาก VTuber ที่ผมชอบที่สุดเลย โมลิคาไลโอปิ นี่ สิ่งที่ผมไม่ชอบที่สุดเลยก็คือ นมมันเหลือง คารี่นมสีเหลือง ไม่มีอะไรหรอกครับก็แค่ ก็แค่ผม ใส่ทำตัวละคร เป็นตัวสีเหลืองเฉยๆครับผมไม่รู้ เดี๋ยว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 ไอ้นี้น่ารักเกินไปแล้ว แล้วนี่มันเฮียอะไรเนี่ย
Quan lên em ơi, quan lên em ơi, chỉ là không yêu thương thôi, sao nước mắt phải rơi. Đừng buồn em ơi, anh tin đau thương sẽ đi qua mau, mưa lâu rồi trời cũng nắng. Hãy cứ vui lên để cho.